สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องไตรยางศ์นะคะ วันนี้เราจะอยู่ในอักษรกลาง นักเรียนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อักษรกลางนะคะมีทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ก็คือกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตักนะคะ บอใบไม้ ปอปลา และก็ออ่างค่ะ นักเรียนมีเทคนิควิธีการท่องยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเรามาท่องตามคุณครูนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บนปากโอ่ง ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเคยท่องคำคำนี้มาแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมคำนี้ไปนะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันดูนะคะ ว่านักเรียนจำอักษรกลางได้แม่นยำแล้วหรือยังนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อใดเป็นอักษรกลางทั้งหมดนะคะ ข้อกอไก่มีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่านะคะ ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และก็ออ่างค่ะ ข้อขอไข่มีผอผึ้ง ฝอฝา ขอไข่ สอเสือ ขอขวด หอหีบ ชอฉิ่ง ถอถุง ถอฐาน สอศาลา และก็สอฤษีนะคะ ข้อคอควายมีงองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และก็ลอลิงค่ะ ข้ององูนะคะมีฮอนกฮูกนะคะ ชอช้าง พอพาน พอสำเภา ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ทอธง ทอนางมณโฑ ทอทหาร คอคน ฟอฟัน คอระฆัง คอควาย แล้วก็ชอเชอค่ะ นักเรียนทราบคำตอบแล้วหรือยัง ถ้าทราบคำตอบแล้วอย่าลืมเขียนลงไปด้วยนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ คำตอบคือข้อกอไก่นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะต่อจากข้อที่ 1 เมื่อกี้เลย นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ตัวกอไก่ 9 ตัว ขอไข่ 12 ตัว คอควาย 15 ตัว และงองู 17 ตัว จากข้อที่ 1 เมื่อกี้นักเรียนจดไปมีกี่ข้อคะ กี่ตัวเอ่ย จำได้ไหม เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ 9 ตัวนะคะ ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ คำในข้อใดต่อไปนี้เป็นคำที่อยู่ในอักษรกลางนะคะกอไก่ผู้หญิง ขอไข่เด็กดื้อ คอควายเสือดาว และงองูยักษ์ค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ เลือกได้แล้วหรือยังคะ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะคำตอบก็คือขอไข่เด็กดื้อนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ นายดำไปจับไก่ใต้ต้นไม้ในป่านะคะจากประโยคข้างต้นมีพยัญชนะที่เป็นอักษรกลางกี่ตัวนะคะนับสิคะมีกี่ตัวกอไก่มี7ตัวขอไข่มี8ตัวคอควายมี9ตัวและงองูมี10ตัวค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง เรามาช่วยกันนับกันเลยนะคะคำที่1คือคำว่าดำคำที่2คือคำว่าไปคำที่3คือจับคำที่4คือไก่คำที่5ใต้คำที่6ต้น นะคะและคำที่7ก็คือคำว่าป่านะคะดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็จะเป็น7ตัวนะคะ ข้อที่5ค่ะ คำใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางคำใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะ ข้อกอไก่สายหน้าขอไข่ดีกาคอควายนักร้องงองูมารยาทนักเรียนเลือกข้อไหนอย่าลืมตอบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ เฉลยก็คือขอไข่นะคะดีกาค่ะ ไปข้อ6ค่ะ ข้อใดมีพยัญชนะต้นที่อ่านออกเสียงเป็นอักษรกลางทั้งหมดนะคะทวนอีกครั้งนะคะข้อใดมีพยัญชนะต้นที่อ่านออกเสียงเป็นอักษรกลางทั้งหมด กอไก่หนูนาอยู่ในนานะคะข้อขอไข่จักจั่นบินไปไกลนะคะคอควายหิ่งห้อยอยู่บนต้นไม้งองู แมงปอบินล้อเล่นลมนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าจะมี อักษรกลางอยู่ทุกข้อนะคะแต่โจทย์ถามว่าอักษรกลางทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นทุกคำต้องเป็นอักษรกลางนะคะ ข้อกอไก่นะคะหนูเนี่ย หอหีบเป็นอักษรสูงดังนั้นตัดข้อนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ ข้อขอไข่จักจั่นบินไปไกลเอ๊ะเป็นข้อนี้หรือเปล่าที่ถูกนะคะ ข้อคอควายหิ่งห้อยอยู่บนต้นไม้หอหีบเป็นอักษรสูงมาอีกแล้วค่ะ และข้ององูนะคะแมลงปอมอม้าเป็นอักษรต่ำนะคะ นักเรียนทราบหรือยังคะว่าข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อขอไข่นั่นเองนะคะจักจั่นบินไปไกล ต่อกันเลยค่ะข้อ7 คำในข้อใดอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะคำในข้อใดอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะกอไก่หนังสือขอไข่พยัญชนะคอควายประจบงองูคุณภาพ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ อย่าลืมสังเกตพยัญชนะต้นนะคะ เรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ คอควายคำว่าประจบนะคะเป็นอักษรกลางค่ะ ต่อ ไปข้อที่7ค่ะคำในข้อใดอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะคำในข้อใดอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางกอไก่ไล่ขอไข่ไวคอควายได้และงองูใหญ่ค่ะ ข้อนี้ง่ายจังเลยคำเดียวเอง เราเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือคอควายนะคะคำว่าได้ ต่อไปที่ข้อที่ 9 ค่ะ ข้อใดนะคะไม่เข้าพวกก็คือแตกต่างจากพวกนั่นเองค่ะ กอไก่หิ่งห้อยขอไข่ผีเสื้อคอควายเสือโคร่งงองูดักแด้นะคะสังเกตที่พยัญชนะต้นนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรคำไหนเป็นอักษรสูงและคำไหนเป็นอักษรกลางหรืออักษรต่ำนะคะ เมื่อทราบคำตอบแล้วเรามาดูกันค่ะ คำตอบของข้อนี้คือ งองูนะคะดักแด้ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่10ค่ะ <coughs> ป้าทำกุ้งเผากับน้ำจิ้มรสเด็ด มีอักษรกลางกี่คำนะคะทวนให้อีกครั้งนะคะป้าทำกุ้งเผากับน้ำจิ้มรสเด็ดมีอักษรกลางกี่คำเดี๋ยวเราลองมานับคำกันดูก่อนนะคะ คำว่าป้าเป็นอักษรกลางไหมคะ เป็นอักษรกลางใช่ไหมเอ่ย ต่อไปคำว่าทำเป็นอักษรกลางไหมคะ ค่ะคำว่าทำไม่ได้เป็นอักษรกลางนะคะดังนั้นเรามีคำว่าป้าแล้วหนึ่งคำเรามาดูคำต่อไปกันว่าคำว่าอะไร คำว่ากุ้งไงคำว่ากุ้งเป็นอักษรกลางใช่ไหมคะเด็กๆเป็น2คำแล้วต่อไป คำว่ากับนะคะคำว่ากับเป็นคำที่3แล้วก็คำว่าจิ้มเป็นคำที่4นะคะ คำว่าน้ำไม่เป็นเนาะ คำว่าจิ้มเป็นคำที่4คำที่5คือคำว่า เด็ดนะคะ คำตอบของข้อนี้มีทั้งหมด5คำนะคะคอควายนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันเลยค่ะข้อ ที่11นะคะปู่เลี้ยงไก่ไว้ในเล้าเพื่อเก็บไข่ไปขายที่ตลาด นะคะปู่เลี้ยงไก่ไว้ในเล้าเพื่อเก็บไข่ไปขายที่ตลาด จากประโยคนี้มีอักษรกลางกี่คำนะคำไหนบ้างคะเรามาช่วยกันนับกันเลยนะคะ มีคำว่าปู่ใช่ไหมคะเด็กๆต่อไปคำว่าอะไรเลย คำว่า เลี้ยงเป็นหรือเปล่าคำว่าเลี้ยงเป็นอักษรต่ำนะคะดังนั้นไม่ใช่ ต่อไปค่ะคำว่าไก่นะคะเป็นอักษรกลางคำว่าไก่เป็นคำที่สองแล้วคำว่าไว้ล่ะคะเด็กๆเป็นไหมคะ คำว่าไว้เป็นอักษร ต่ำนะคะ ดังนั้นคำว่าไว้ไม่ใช่นะคะ คำว่า ในนอหนูเป็นอะไรเอ่ย นอหนูเป็นอักษรต่ำนะคะไม่ใช่อักษรกลางดังนั้นไม่ใช่นะคะคำว่าเล้าก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเด็กๆคำว่าเพื่อเป็นหรือเปล่า คำว่าเพื่อไม่ใช่นะคะเป็นอักษรต่ำ คำว่าเก็บเป็นอักษรกลาง ดังนั้นได้3คำแล้ว นะคะต่อไปคำว่าไข่เป็นอักษรสูงนะคะคำว่าไปเป็นอักษรกลางใช่ไหมคะเราได้4คำแล้วค่ะต่อไปค่ะคำว่าขายเป็นอักษรสูง นะคะ คำว่าที่เป็นอักษรต่ำและคำสุดท้ายคำว่าตลาดเป็นอะไรเอ่ย ตลาดเป็นอักษรกลางนะคะมีทั้งหมด5คำเรามาหากันดูค่ะว่าคำว่าปูไก่ นะคะ เก็บ นะคะไป ตลาดอยู่ตัวเลือกที่เท่าไหร่ นักเรียนหาเจอหรือยังคะ อยู่ข้ององูนั่นเอง เราไปต่อกันข้อต่อไปนะคะ 12 จังหวัดใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางทั้งหมดนะคะ จังหวัดใดมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางทั้งหมดกอไก่จันทบุรีนะคะศรีสะเกษน่าน เป็นอักษรกลาง กี่คำเอ่ย มีอักษรกลางคำว่าจันทบุรีใช่ไหมคะ นอกนั้นไม่ใช่ ต่อไปข้อขอไข่สิงห์บุรี ขอนแก่นเพชรบุรี มีคำไหนเป็นอักษรกลางไหมคะ ไม่มีเลย ต่อไปค่ะ ข้อคอควาย อยุธยา ปราจีนบุรี ตราด อยุธยาเป็นอักษรกลาง ปราจีนปอปลาก็เป็นอักษรกลาง ตราด ตอเต่าก็เป็นอักษรกลางเราเจอคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ คำตอบก็คือคอควายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องไตรยางศ์อักษรกลางก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งในไตรยางศ์อักษรต่ำนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ